คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ bitcoin นะครับ สถานการณ์ของ bitcoin นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ เกิดอาการ sideway ตลอด 3 วันนะครับ เพราะว่าตลาดปิดนะครับทำให้มุมมองของผมเนี่ยมันผิดคาดนะครับในเรื่องของเวลานะครับ ส่วนตัวผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะวันศุกร์อ่ะณเวลาที่ประกาศ Non-Farm อ่ะมันควรจะต้องเด้งเลยนะ ปรากฏว่าผมลืมนะครับ ว่าวันศุกร์เนี่ยตลาดมันปิดนะครับทำให้โอ้โหกราฟ sideway รอเลย <laughs> เป็น 3 วันที่กราฟอ่ะมัน sideway รอนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยดูในภาพย่อยนะ 1 ชั่วโมงนะครับ หลังจากค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่มีประกาศ Non-Farm นะครับ กราฟก็ได้พุ่งขึ้นมานะ ทะลุ trend line ในภาพย่อยตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะ ทีนี้เนี่ย trend line เนี่ยเมื่อมันเคยเป็นแนวต้านทะลุขึ้นมาปุ๊บมันต้อง test ว่ามันรับอยู่ไหม มันเกิดอาการ sideway down ลงมานะครับ ตลอด 3 วันเลยนะ จนช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนะ ก็มา sideway down ลงมา จนมันมาเจอครับ trend line ในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะ เป็น trend line แนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญยังไง คือถ้ามันหลุดไปปุ๊บอะมันต้องมองลงอย่างเดียวเลยนะ trend line ตรงเนี้ย ปรากฏว่ามีการ test นะครับนี่รับตั้งแต่ภาพย่อยนะครับ แล้วก็รับภาพใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีสัญญาณนะฮะสัญญาณกลับตัวตรงนี้เล็กๆนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แหละ แต่มันก็คือสัญญาณนะครับทำให้ชุดนี้เนี่ยมีอาการเด้งขึ้นไปข้างบนเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเรามองในภาพที่ค่อนข้างกว้างเข้ามาหน่อย มันเริ่มสวยตั้งแต่วันเสาร์นะครับ เนี่ยมาบรรจบที่ค่ำที่ผ่านมานะ เนี่ยแล้วก็ทำให้ตอนนี้มันเด้งขึ้นไปนะครับ แล้วตอนนี้มันเด้งแล้วมันติดอะไรนะครับ มันก็ติด trend line แนวต้านชุดนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันขึ้นมาแล้วชนนะครับ แล้วทิ้งไส้ลงมา ตรงนี้ยังไม่จบหรอก ขาขึ้นชุดนี้นะ ยังไม่จบหรอก ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะมีการเบรกขึ้นไปอีกนะเบรกทะลุ trend line แนวต้านเนี้ยขึ้นไปอีก แต่จะไปถึงไหนตรงเนี้ยผมไม่รู้นะครับโฟกัสจุดแรกก็คือตรงเนี้ยไอ้แท่งตรงนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาเนี่ยในระนาบเดียวกันนะครับ อีกจุดหนึ่งคือ high ของวันที่ 22 มีนานะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาแล้วก็ test ทำให้ high เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าขาขึ้นชุดนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ทำ new high นะครับ new high ที่ 29,100 ตรงเนี้ยครับ ผมคิดว่ายังไม่สามารถขึ้นไปได้ภายในวันนี้นะ อันนี้ในมุมมองของผม เพราะอะไรมันต้องใช้เวลานะครับ ในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงกับ 2 ชั่วโมงเนี่ย RSI มันเริ่มตันๆแล้วนะครับ เนี่ยมันเริ่มตันๆละ 1 ชั่วโมงอ่ะผมว่าชัดนะครับ เนี่ยใน 1 ชั่วโมงผมว่ามันแน่นๆแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าขาขึ้นชุดนี้ของ Bitcoin อ่ะอาจจะขึ้นไปก่อน 6 โมงของวันนี้นะครับ ที่มันจะทะลุตรงนี้นะ ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปทะลุ แล้วก็ พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยก่อน 6 โมงเย็นวันนี้ใช่ไหม เปิดตลาดปุ๊บเนี่ย เปิดตลาดประมาณทุ่มครึ่งปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เปิดตลาดปุ๊บเนี่ย น่าจะมีการทิ้งตัวลงมานะครับ เนี่ย แล้วก็มีการ test เส้น trend line ตรงเนี้ยนะครับ flip กันนะ ว่าพอมันเคยเป็นต้านเนี่ย ถ้ามันทะลุขึ้นไปอ่ะ มันต้อง test ก่อนนะว่ามันจะรับอยู่ไหมถ้ารับอยู่ช่วงดึกๆนะครับ ดึกๆเป็นต้นไปเนี่ย ผมว่ามีการขึ้นไปเนี่ยอีกระลอกหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าผมผิดพลาดอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ดึกนะ มันอาจจะพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ย pattern ของการขึ้นอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อีก กรณีหนึ่งอันนี้ซีเรียสนะครับ ซีเรียสมากๆนะ ตรงนี้ มันขึ้นมา ผมมั่นใจว่าอาจจะขึ้นมา ก่อน 6 โมงนี่แหละนะครับ ชัวร์ๆนะ ประเด็นคือขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าตรงนี้เนี่ยมันรับไม่อยู่นะครับ มัน flip ไม่ได้นะครับ มันกลายเป็นแนวรับไม่ได้นะครับ ระวังว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นชุดของการที่เขาเรียกว่า false breakout นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า bull trap นะครับ แล้วเกิดการทิ้งรวดเดียวมาไม่สนแนวรับแนวต้านแล้วนะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วก็แบบหลุดไปหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวนะ ถามว่าถ้าหลุดไปอย่างเงี้ยมันไปที่ไหน นี่ในมุมมองของ 4 ชั่วโมงนะครับ มีเส้น MA 200 รอรับอยู่นะครับ มีโอกาสนะ ถ้าตรงนี้มันเป็น false break หรือว่าเป็น bull trap นะครับ ลงมาเนี่ยมันลงรวดเดียวเลยนะ ลงแบบชุดเดียวเจอแท่งประมาณอย่างเงี้ย แบบแท่งวันที่ 22 นะครับ เนี่ยหรือว่าแบบแท่งวันที่ 27 นะครับนะก็น่าจะทุบลงมารวดเดียวนะครับ เจอกันที่ MA 200 นะครับอันนี้เป็นความน่ากลัวของสถานะปลายคลื่นนะครับ ผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมไม่ได้นับ wave ภายในแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้พวกนี้แหละ เอาพวกแนวรับแนวต้าน รวมทั้ง trend line เนี่ยในการดูนะครับ เพราะ ว่าปลายคลื่นอ่ะมันผันผวนอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเลิกนับ wave นะครับ แล้วก็มาใช้เทคนิคแบบนี้แทนนะครับ ใน มุมมองของ 4 ชั่วโมงยังมีช่วงเวลาเหลือๆให้ขึ้นนะครับทำให้ผมเนี่ยมีมุมมองใน pattern แรกที่ผมเขียนเมื่อกี้นะครับว่ามีโอกาสที่จะ ย่อลงมาแล้วรับอยู่แล้วเด้งต่อในวันอังคารและวันพุธนะครับต่อเนื่อง 2 วันเลยนะเหรียญต่อมานะครับ ARB นะในส่วนของเมื่อวานนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมานะตรงนี้เนี่ยแท่งนี้เนี่ยได้ลงมานะครับอยู่ในโซนที่เป็น กรอบแนวรับผมที่ผมเคยตีไว้เนิ่นนานมาแล้วนะครับช่วงที่ผม confirm การกลับตัวชุดนี้ของ ARB เนี่ยผมบอกว่าตรงเนี้ยถ้ามันขึ้นไปอ่ะให้เล่นสั้นนะครับสำหรับคนจะเล่นยาวอ่ะให้รอกรอบนี้ใช่ไหมในช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาก็ลงมาในกรอบแล้วนะครับตรงนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะจบ ชุด wave 2ตรงนี้จริงๆนะครับเพราะว่ามีอาการหลุด low นิดหน่อยนะครับ low หลุม2ตรงเนี้ยนะทำให้ตรงนี้เนี่ย ผมมองว่า pattern มันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ 1 2 นะครับเพราะว่าคลิปล่าสุดอะผมมองว่าอาจจะมีอีกขานะครับเป็น wave 5ภายในของ wave 1นะครับกรณีที่มันหลุดมาแบบนี้ผมว่าไม่ใช่นะครับเป็นแบบนี้แหละที่ผมตีอยู่เนี่ย ทีนี้ ในมุมมองของ 2 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับมีสัญญาณกลับตัวนะตรงนี้นะเป็นสัญญาณกลับตัว อ่อนๆนะครับให้เราดูตรงนี้นะก็มองว่าค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยนะ แต่ชุดเด้งตรงนี้เนี่ยจะไปยังไงนะครับส่วนตัวผมว่าวันนี้ถ้ามันจะเด้งช่วงกลางวันเนี้ยนะครับ ผมว่าขึ้นมาติดเนี่ย MA 200 นะครับใน time frame 2 ชั่วโมงนะขึ้นมาติดก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะ มีการพักตัวลงมา test นะครับเส้น MA 50 อีกระลอกหนึ่งนะครับแล้วค่อยเด้งต่อเนี่ยศุกร์เสาร์เนี่ยค่อยเด้งต่อขึ้นไปนะครับ อันนี้ในมุมมองของ ARB นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมว่า trend line แนวต้านชุดใหญ่ตรงเนี้ยที่เรามองกันมาเป็นสัปดาห์แล้วเนี่ยผมว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ทะลุเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับน่าจะอยู่กรอบตรงนี้แหละในโซนที่ต่ำกว่า MA 200 ใน time frame 2 ชั่วโมงนะครับผมว่าราคายังอยู่โซนนี้แหละนะไม่น่าจะรีบทะลุนะแต่ถ้าทะลุไปก็ตัวใครตัวมันนะครับมันก็ไม่ได้ไปไกลอะไรขนาดนั้นนะครับในส่วนของเป้า wave 3สีชมพูชุดนี้นะครับผมมองไว้ที่ 1.45 ดอลนะครับก็ถือว่าเป็นการทะลุ High B ชุดนี้นะครับแต่ยังไม่ทะลุ High Wave 1 เส้นเหลืองนะครับ ผมคิดว่าราคาของ ARB น่าจะยังวิ่งอยู่ในกรอบของ High Wave 1 สีเหลืองนี่แหละไม่น่าจะรีบทะลุไปเร็วอะไรมากมายขนาดนั้นนะ มันน่าจะอยู่เนี่ยถ้าเราดูตาม Fibo นะครับมันจะอยู่ในกรอบนี้คือทะลุ High B แต่ไม่ทะลุ High 1นะครับแล้วเป็นการจบ wave 1เส้นสีน้ำเงินชุดนี้นะครับจากนั้น sideway down ลงมาเป็น wave 2อีกนานเลยครับเป็นเดือนเลยนะเพื่อนๆอันนี้มุมมองของผมเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ อาจจะต้องรอนะครับในส่วนของ Bitcoin ไหมนะหลังจากขึ้นไปแล้วเนี่ยพอมันลงมา test แนวรับอะตรงนั้นน่ะสำคัญนะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ถ้า Bitcoin มันรับอยู่ผมว่า ARB น่าจะพุ่งขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับนะน่าจะมีแรงกระชากเข้ามาแรงๆเลยนะเป็นแท่งแบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยน่าจะขึ้นมาแบบแท่ง2แท่งอ่ะแล้วขึ้นมาแรงๆอ่ะจนถึงเป้าที่ 1.45 นะมีโอกาสเป็นแบบนั้นนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญที่ผมไม่ได้พูดถึง นานนะครับแต่ว่าเพื่อนๆยังติดดอยเหรียญนี้กันอยู่ใช่ไหม ผมก็ช่วยสุดชีวิตนะครับผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าย้ายได้ย้ายนะครับถ้ามีโอกาสผมไม่รู้ว่าตอนนี้ Zipmex เขาปิดการถอนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าย้ายได้ย้ายนะย้ายมา Exchange MEXC นะครับ volume น้อยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นรองแค่ Zipmex นะครับ เพราะว่า TOK อ่ะมัน volume หลักๆมันอยู่ใน Zipmex เนี่ยแหละนะครับแล้วรองจาก Zipmex ก็คือ MEXC นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้ามันย้ายได้ก็ย้ายนะครับผมย้ำเสมอนะว่า ย้ายได้ย้ายผมพูดหลายเดือนมากๆแล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละนะครับถ้าใครยังอยู่ใน Zipmex อยู่นะครับก็ระวังตัวไว้หน่อยนึงนะครับ รักษาสุขภาพพอร์ตนะครับ ในส่วนของ TOK มุมมอง Time Frame Day ยังไม่สวยนะครับ มันยืนไม่ได้อะมันเป็นทรงที่แบบยืนไม่ได้นะครับแล้วก็ trend line ต่างๆมันถูกกดไว้แบบมันไม่ทะลุอ่ะ เอางี้ละกันว่าภาพของ TOK มันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับมันเป็นมุมมองที่ volume ต่ำ นะแต่ในมุมมองของ Time Frame Week อ่ะ มันโอเคมานานแล้วครับโอเคตั้งแต่ปลายเดือนปลายปีที่แล้วแล้วนะ มันเหลือแค่ว่า volume อ่ะจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับสำหรับ TOK อ่ะผมอยากให้ติดตามข่าว ของฝั่งประเทศอังกฤษมากกว่านะข่าวคริปโตของฝั่งประเทศอังกฤษที่มันเป็นสเกลใหญ่ๆหน่อยแบบระดับประเทศอ่ะนะอาจจะดูนโยบายของพรรคการเมืองไหมหรือว่านโยบาย ของธนาคาร นะครับหรือว่า BOE นะครับ Bank of England นะอาจจะต้องดูสเกลระดับนั้นนะครับ มากกว่าที่จะมาดูแค่ตัวเหรียญนะครับดังนั้นอาจจะต้องรอ volume จริงๆนั่นแหละนะครับสำหรับ TOK นะแต่ถ้าเราดู pattern การขึ้นของมันเนี่ยถ้าเรามองว่าชุดเนี้ยมันเป็น wave 1ใช่ไหมมันก็ลงมาเป็น2ที่เราต้องโฟกัสอ่ะมันไม่ควรจะหลุด low ตรงนี้นะครับ แล้วถ้า volume เข้าเมื่อไหร่อ่ะก็เด้ง3 4 5ใช่ไหมอันนี้คือเป้าที่ผม คาดการไว้ว่าน่าจะมานะครับ 3 4 5 แบบนี้ น่าจะติดก้อนตรงนี้นะครับ เนี่ยก้อน sideway เล็กๆตรงเนี้ยนะครับ ที่ 0.006 ดอลลาร์ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นใน Zipmex ราคาจะอยู่แถว 0.2 0.3 ป่ะ เดี๋ยวผมเปิดแอปดีกว่า ง่ายดีนะครับ ก็น่าจะขึ้นมาประมาณ 0.28 นะครับ ผมตีกลมๆไว้แบบนั้นนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครยัง เทรด TOK ใน Zipmex อยู่ลองไปเช็คดูนะครับว่า มันสามารถโอน TOK ออกมาได้ไหม นะครับ แล้วก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าตอนนี้ Zipmex เขาเปิดถอนได้หรือเปล่านะครับ ได้ไม่ได้ผมไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่า ผมหนีออกจาก Zipmex มาตั้งแต่ก่อนวิกฤตอ่ะ เพราะผมเห็นสัญญาณไม่ดีนะครับของ Zipmex อ่ะมาล่วงหน้าแล้วนะครับ ถ้าใครได้ตามไลฟ์ ช่วงที่ผมยังทำไลฟ์วันเสาร์อยู่อ่ะ ผมบอกชัดเจนนะครับว่าผมเห็นสัญญาณไม่ดีของ Zipmex อ่ะนะครับ ก่อนมีวิกฤตตรงนี้แล้วนะครับ ผมย้ายออกมาหมดแล้วนะครับ ผมไม่มีอะไรใน Zipmex เลยนะครับ ผมไม่ได้ติดอะไรเลย แต่เพื่อนๆอ่ะ ออกไม่ทันใช่ไหมไม่ได้ออก ผมก็เลยแบบ คือผมไม่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆช่วยบอกกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์ เหรียญต่างๆใน Zipmex ตอนนี้เขาเปิดให้ถอนได้ไหมนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน นะครับ เอาเป็นว่าถ้าย้ายได้ย้ายนะครับ ย้ายได้ย้ายนะครับ อย่าง TOK เนี่ยก็มาที่ MEXC นะครับ เหรียญอื่นๆก็ผมก็ไม่ได้ทราบนะครับว่าควรย้ายไปที่ไหน นะครับ ดังนั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ งั้นเราก็จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ Bitcoin ARB แล้วก็ TOK นะครับสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ